สังฆังนามามิ
กราบ
นะโมตะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Minminto ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน อาจมูลกะเลศลาน บ่มีมนต์มีเมา หนึ่งในพระทัยท่านก็เบิกบานคือดอกบัว งาคีบ่หันหัว หัวคุณพระกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มา โอนพระกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย ของเดชะพระจักร สุจารักวิมลใส เห็นเขตที่ไกลไกล ก็เป็นสุข ประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละ บาบำเพ็ญบุญ ข้าขอ นบน้อม ศีลเก้าบังคมคุณ สัมพุทธกรุณาภาพนั้นนิรันดร กราบ
สวาครับ สวากขาโตครับ
สวากขา
โตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ
หินโยหิติ
ครับ
ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พานสว่างกระจัดใจบน ทำใจนับโดยนับคน เป็นแต่พึงยนต์ และเก้า ทักขึ้นไป ทรงจากโลกโดยพิสดารอันลึกโอฬารที่สุดพิเศษสุขใส อีกทั้งกังวันพันไทย นามพนันพันไทย ปฏิญาณปฏิญาณเป็นสอง คือทางดำเนินกิจกร ให้โลกคุ้มครอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโทษ นกคำจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ
สุ